Hello, good evening. I'm Eddie. Now ตอนนี้คือ จะใกล้จะนอนแล้ว กำลังจะมากินอันนี้ <laughs> ตอนนี้นะคะคือ พอดีว่าช่วงก่อนมีสิวแบบเยอะอะค่ะ ก็เลยพี่ชัยแนะนำกินวันนี้ค่ะบอกว่า ลองหายสิวได้อะค่ะ ช่วยผิวเราได้อย่างนี้ค่ะ ก็เลยลองกินดูนะคะ ก็รู้สึกดี แนะนำให้เพื่อนๆด้วยนะคะ เขาหนึ่งซองหนึ่งกล่องนะคะ ก็จะมี30เม็ดค่ะ ค่ะ นี่เลยค่ะ เรามากินกันนะ กินวันละเม็ดนะคะ ดีอยู่นะ เป็นอันนี้จากต่างประเทศมาค่ะ ผสมกดผสมก็แบบเป็นของธรรมชาติของผลไม้อะค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็มีอีกแบบนึงนะคะ ตัวนี้ เชอค่ะ ตอนนี้จะกินบำรุงนะคะ เป็นผู้หญิงฮอร์โมนนะคะ ทำให้ผิวดีขึ้นแล้วก็ <laughs> คือหลายอย่างอะค่ะ ช่วยหน้าอกใหญ่ขึ้นด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ สั่งซื้อได้เลยนะคะ1,000 กว่าบาทแต่ละกล่องนะคะ นี่ก็เหมือนกัน กินวันละเม็ดนะคะ เพราะว่า1กล่องก็จะมี30เม็ดกิน1เดือนพอดีเลยค่ะ สองแบบนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาทางนี้ได้นะคะ โทรเบอร์ 0956497447 นะคะ หรือแอดไลน์มาก็ได้นะคะ นี่ ID Line มันรู้สึกกับด้างปะ @ADshop นะคะ Thank you.